ฮัลโหลโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมสกัมนะครับ และวันนี้เราจะพากันมาดู ถ้ำที่ B4 นะครับ ก็จะเป็นถ้ำที่ติดกับแม่น้ำเลย ติดกับทะเลไม่ใช่แม่น้ำนะ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นถ้ำที่ ไม่ค่อยมีใคร จะสังเกตเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่า สิ่งรอบข้างเนี่ยจะเป็น ภูเขาทั้งนั้นเลย ไม่มีเมือง เมืองจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อ่ะเห็นไหม ตามแมป อ่าตรงนี้มันจะเป็นที่ลับตาลับตามากๆอ่ะผมว่า อ่าน่าจะเป็นความลับที่สุดแล้วถ้ำตรงนี้ แล้วก็ การเข้าไปในถ้ำก็เป็น อะไรที่มัน ยากพอสมควรนะ นี่ผมได้ทำเรือแล้วก็พาย อ่าเพื่อที่จะเข้าเข้าไปในถ้ำ แล้วก็ขนของเข้าไปก็ ต้องใช้เรือนะครับ ถ้า เป็นกระเป๋าเนี่ยก็คือเราจะเข้าไปไม่ได้ เราจะจมน้ำตายซะก่อน งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ ดูต้องมาพายเรือ โอ้ พายเบี้ยวอีก วันนี้จะได้เข้าไหมเนี่ย โอ้ โอเค นี่ก็คือวิธีการขนของเข้าถ้ำนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสร้าง อ่า สร้าง ตู้สร้างเตียงอะไรของเรานะครับ ก็จะต้องใช้เรือขนเข้าไปนะ แล้วสะพายกระเป๋าไปด้วยอันนึงก็ดี ยากนิดนึงครับสำหรับการขนของเข้ามา โอเค ตอนนี้ไฟผมก็ดับไปที่เรียบร้อยแล้วนะ มืด มืดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในถ้ำก่อนนะครับ อ่า ภายในถ้ำก็จะเป็นน้ำซะส่วนใหญ่นะ เวลาเข้ามาก็ นี่ เห็นไหม จม เฮ้ย เฮ้ย มีกล่องสมบัตินะ แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่า ตรงนี้มันจะเป็น เป็นน้ำ ลึกมากๆ พอสมควรเลยแหละ นี่ เห็นไหม อ่า ต้องใช้เรือเข้ามานะครับ โอเค นี่นะ ทำข้างในเราก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพเป็นโดรนให้ดูดีกว่า